เค้กใบเตยหอมๆ นุ่มๆ ฟูๆ สูตรนี้ทำง่ายมากๆ แล้วนุ่มมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ไม่เคยทำมาก่อนก็ทำได้นะ เพราะทำง่ายมากๆค่ะ ไปลงมือทำกัน แป้งสาลีบัวแดง 150 กรัม น้ำตาลทราย 80 กรัม เกลือป่น 2 กรัม ผงฟู 7 กรัม คนผสมให้เข้ากันค่ะ เข้ากันแล้วใส่ไข่ไก่เบอร์ 3 3 ฟอง น้ำมันรำข้าว 50 กรัม กะทิ 50 กรัม แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วใส่น้ำใบเตยเข้มข้น 50 กรัม แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีๆเลยนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วไปเตรียมใส่พิมพ์ได้เลย ขนาดพิมพ์กระดาษของเบลคือเบอร์ 3217 ใส่ขนมลงไปให้เกือบเต็มพิมพ์เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมนึ่งกัน น้ำสำหรับนึ่งใส่ 2-3 ข้อนิ้วค่ะ น้ำนึ่งตั้งไว้ให้เดือดจัดๆก่อนนำขนมขึ้นนึ่ง นึ่งไฟแรงนะคะ 12 นาทีค่ะ เวลาการนึ่งขึ้นกับขนาดพิมพ์นะ ถ้าพิมพ์ที่ใหญ่กว่านี้ก็จะนึ่งนานกว่านี้นะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ค่ะ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ เค้กใบเตยสูตรนี้นุ่มมากๆ ไปลองทำดูนะคะ